หลายคนอยากมีความรักที่ดี อยากมีการเงินที่ดีขึ้น แต่เคยถามตัวเองไหมว่าตัวเราอ่ะต้องเป็นแบบไหน ถึงจะมีความรักแล้วก็มีการเงินที่ดีบางคนแค่อยากได้ แต่ไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวเองนะ แต่ถ้าเรากล้ากลับมาทำงานกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราอยากเป็นคนที่มีความรักที่ดี เราต้องเป็นคนแบบไหน มีคลื่นแบบไหน เราอยากมีเงินที่ดีอ่ะเราต้องมีคลื่นแบบไหน มีพลังงานแบบไหน และนั่นแหละคือการที่คุณยกระดับตัวเองเพื่อจะจูนนะคะกับการเงินแล้วก็ความรักที่ดีมากขึ้น อย่างเช่นถ้าเราอยากที่จะมีเงินที่ดีขึ้นนะคะ ตัวเราอ่ะดูแลตัวเองนะคะ nurturing ให้เกียรติตัวเองอ่ะมากน้อยแค่ไหน ในการที่เราทำงานในผลงานของเรา อันนี้สำคัญมากๆ อยากมีความรักที่ดีอะค่ะ ตัวเรากำลังเป็นแบบไหนอยู่ เราทำงานหนักจนแบบไม่ดูแลแฟนเลยหรือเปล่านะคะ เราแบบว่ามีความสัมพันธ์นะคะที่ เราพูดจานะไม่ดีกับแฟนเราหรือเปล่าและนั่นแหละค่ะทำไมเราถึงไม่ดึงดูดนะคะฉันได้อยากได้อะไรบนโลกเนี่ยค่ะคือการกลับมาทำงานที่ตัวเอง กลับมาที่จะเห็นตัวเองจริงๆทำให้เราค่ะเป็นคนที่เราอยากเป็นมากขึ้น เมื่อนั้นนะคะการเงินการงานนะคะ ความรักอะไรที่คุณต้องการเนี่ยก็กลับมาหาคุณทั้งนั้นค่ะ เพราะคุณได้เป็นคลื่นเดียวกับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องพยายามแต่เป็นตัวเองก็ดึงดูดค่ะ